กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ โอ้หายลงคอเลยครับ เห็นหรือเปล่าครับ เดวิล สามจุดห้า ครับ ลงคอไปเลยครับ ใช้พอได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตามกันต่อครับ เดวิล สามจุดห้า สุดยอดครับ โดนอีกแล้วครับ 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 เดวิล สามจุดห้า ครับ ค่าย ยู เอส เอ ครับ โอเคครับแต้มที่สองของเย็นนี้ครับ ตามกันต่อครับ โดนอีกแล้วครับ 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 โดนอีกแล้วครับเดวิล สามจุดห้า ครับ นี่ครับ ใช้สวยๆเลยครับเย็นนี้ เดวิล สามจุดห้า ครับ หมายข้างทางครับ ใช้สวยๆครับแต้มที่สามครับ ครับผมตามกันต่อครับ โอเคเดวิล สามจุดห้า สุดยอดครับ กัดแล้วครับ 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 เดวิลสามจุดห้าครับ เดวิลสามจุดห้า มาแล้วครับ โอ้โหไซส์สวยครับตัวนี้ เดวิลสามจุดห้าครับ ค่าย ยู เอ ครับ เอตัวนี้ไซส์สวยครับ เดวิลสามจุดห้า ตามกันต่อครับ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับ เดวิลสามจุดห้าสุดยอดครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ เดวิลสามจุดห้า ครับผม จัดป๊อกครับ โอเค ตามกันต่อครับ